มาเดินตลาดน้ำบางน้ำผึ้งกันจ้า หลังจากที่เราไปเที่ยวพายเรือคายักที่บ้านสวนบางกอบัว ก็ได้มาเดินที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง เพราะว่าอยู่ไม่ไกลกันมากนักนะทุกคน ที่ตลาดแห่งนี้มีมากมายทั้งของกินเอยของกินพื้นบ้านน้ำผึ้งอะไรเอยก็มีนะทุกคน และบอกเลยไม่ได้มีแค่ของกินนะจ๊ะทุกคน ผลไม้ตามฤดูกาลก็มีปลาทงปลาทูเอยมีหมดจ้ะทุกคน ถั่วลิสงก็ยังมาทุกคน ข้าวแตนยังมีอ่ะทุกคน ข้าวควบก็มา อันนี้เราชอบมาก และที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะทุกคนไม่ได้มีแค่ของกินอย่างที่เราบอกไปตอนต้น มีต้นไม้ผักผลไม้ ผักแบบหายากอะมีหมดเลยอะทุกคน เหมือนผักในรถพุ่มพวงที่เราเจอที่กรุงเทพเลย แล้วก็นี่ต้นไม้จ้า มีหมดทุกอย่างจริงๆ มีบริการนวดให้ด้วยนะจ๊ะทุกคน ใครมาเดินที่นี่คือครบจบเลยจ้า ทั้งของกินต้นไม้ผักและผลไม้ นวดผ่อนคลายก็มีก๋วยเตี๋ยวร้านดังเขาก็มานะทุกคน และนี่คือสตอของเราจ้ะที่คุณสาได้มานะทุกคน อยากบอกว่าได้ผักมาเต็มเลยจ้า พ่อครัวจัดเต็มเหมือนจะไปเปิดครัวเองเลยนะทุกคน ขนมน่ากินมากๆ ขนมไทยๆ ขนมพื้นเมืองนี่จ้า เดินผ่านไม่ได้ต้องแวะ เพราะว่าน่ากินมากแกงหอยอ่ะทุกคน คือซื้อไปหนึ่งถุงบอกเลยว่าไม่ผิดหวัง ถ้ากลับมาก็คือจะซื้ออีก และนี่คือข้าวควบของเราจ้า ชอบมาก อีแม่คือชอบมาก นี่ของกินเล่นจุบจิบของอีแม่นะจ๊ะ ก็ซื้อไปเล็กๆน้อยๆนะคะ เล็กๆน้อยๆมากเลย ซื้อเล็กน้อยจ้ะ แต่ดูคุณพ่อถือจ้ะ อีพ่อก็ถือไปแล้วจ้ะ เดินไปจ้ะ เดินไป เดินมาเดินชมไปชมมานะทุกคน จากนั้นเราสองคนก็ขอตัวกลับละจ้า เพราะว่าเดินมานานมากๆแล้วนะทุกคน นี่เลยขนมครกคือน่ากินมาก ขนมตาลเอยก็มีทุกคน แต่ว่าก่อนกลับนั้นคุณสาของดิฉันนะคะ ขอแวะซื้อของโปรดจ้า เจอที่ไหนคือต้องแบบหยุด ต้องได้กินก็คือข้าวหลามจ้ะทุกคน ข้าวหลามแบบนี้ชอบมากจวดๆ บ๊ายบาย ลากันไปก่อนนะจ๊ะ